สวัสดีครับนี่คือการ cast เกมนะครับ กับผมไฟโตเกมพิวนะครับ สวัสดีนะครับที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ เรามาอยู่กับเกม I Want to Be the Guy นะครับ ภาค Gaiden ซึ่งคราวนี้นะครับก็จะมา cast เกมนะครับหลังจากที่ไม่ได้ cast เกมมานานนะครับ ก็ เกมนี้เป็นเกมที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับว่า เด็กคนหนึ่งที่ต้องการที่จะโตเป็นผู้ใหญ่นะครับโดยการออกเดินทางจัดการเหล่าร้าย นะครับเอาละเลิกข้ามเรื่องเลยดีกว่า ได้อย่างนี้เลยใช่ไหม ได้ โอเค จริงๆแล้วผมเล่นจบไปรอบหนึ่งแล้วครับ ก็ โอเค เล่นแบบดีแล้วกันนะครับ ลืมไป เดี๋ยวเฟล ลืมไปเลยครับว่า โอเค เริ่ม ก็ ต่อไปนะครับ ก็เกมนี้นะครับ ก็อยู่ หลายคนว่าเกมนี้มันเล่นยากมาก ผมก็อยากจะมา cast เกมนะครับ ความจริงก็ ไม่มีอะไรครับ ก็อยาก cast ตามอารมณ์ เฮ้ย เฮ้ย โดดละหลบ ที่เล่นอยู่นี่คือเล่นอยู่ในระดับ hard นะครับผม ก็ระดับที่จะ มีพวก monster ออกมาเร็ว การเคลื่อนไหวของแต่ แล้วโมเดลจะมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้เพิ่มระดับความยากขึ้น จุด save จะมีน้อย นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้ว ก็อาจจะพลาดพลั้งได้ ฮะ ตรงนี้ครับให้ห้อยอยู่ตรงนี้จนกว่าทหารจะลงมานะครับ โอเคทางนี้ก็โดดขึ้นได้ครับ โอเค ผ่าน ขออนุญาต save หน่อยนิดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ครับมันจะมีสูตรที่ว่าการผ่านคุณจะเห็น ทหารอยู่ตรงนี้ครับ ให้จัดการทหารตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่จัดการทหารตรงนี้ โดรนที่ออกมาตรงนี้จะออกมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราทำลายมัน เราผ่านตรงนี้ไม่ได้ เพราะมีโดรนอยู่ โอเค โอเคครับ คราวนี้เราก็สามารถทำลายโดรนได้แล้วครับ โอเค ตรงนี้จะมีทหารหมอบอยู่ ให้เราชาร์จและยิงไปเลยครับ โอ้โหพลาด โอเค ผ่าน คราวนี้ครับ สังเกตตรงหน้ากากอย่างนี้ดีนะครับ ว่าจะมีทหารซ่อนอยู่นะครับ ก็ใช้กระสุนรอไว้เลยครับ โดดขึ้นไป ยิง โอเค ผ่าน ฮึดเจ้า อ่ะเฮ้ย โดดขึ้น โอเค save จะโดดโดด กระโดด ฮึด ฮึด กระโดด กระโดด ไป ไป อันนี้ครับเราก็ต้องสู้กับดองกี้คองโดยการที่เราเอาถังนี่นะครับ จะการปาใส่ดองกี้คองนะครับก็ตามนี้ครับ อันนี้ครับมันจะปาเร็วขึ้นนะครับก็ตอนนี้ก็ ผ่านเท่าทีครับผ่านเฟล เอ้ยไม่น่าเลย แบบนี้นะครับ ไม่ตายเถอะไม่ได้เล่นนาน โอเค ผ่าน จะผ่านไหมนี่ อ้าวเฮ้ยโดด โดด เฮ้ย เอ้ยอีกแล้วเอ้ย ขอโทษนะครับ ฮึ โอเค ไปโอเค ไป เฮ้ยเจ็ดเจ็ด เฮ้ยโดดโยน หยิบ โยน แล้วก็กระโดดหลบข้างหลังถังนี้นะครับมันจะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ แล้วใช้เครื่องเกี่ยวนี่เกี่ยว ถังให้ได้นะครับอย่างนี้ครับแล้วก็ รอจังหวะนะครับ โดดอีกรอบครับ โดดครับโอเคจบครับ เลยครับสำหรับ chapter แรกก็จบลงแล้วนะครับอย่างรวดเร็วนะครับก็ โอเคครับเดี๋ยวติดตามสำหรับ ภารกิจต่อไปใน เร็วๆนี้นะครับโอเคครับผม เจอกันครับ part หน้าครับผมสวัสดีครับ